ช่องวันซ่า Channel นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องหาเหรียญคริปโตฟรีกันนะครับ ใครยังไม่กดติดตามแอดฝากกดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ก็วันนี้ตอนนี้แอดมีกลุ่มหาเหรียญคริปโตฟรีกันแล้วนะครับ เชิญเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่ม แล้วแชร์เว็บที่เพื่อนๆทำกันอยู่ได้นะครับ ก็วันนี้แอดจะมาแนะนำเว็บเป็นเว็บหาเหรียญ USDT ฟรีนะครับ จะได้ สี่หมื่น ซาโตชิทุกๆ ห้า นาทีนะครับ ตามนี้เลย สี่หมื่น ซาโตชิทุกๆ ห้า นาที วิธีการทำก็เอาลิงก์กระเป๋าของ USDT มาใส่นะครับ ก็ขอย้ำก็จะถอนเข้าได้แค่ Faucet Pay เท่านั้นนะครับ ถ้าถอนปุ๊บเงินจะเข้าเหรียญจะเข้าทันทีเลยนะครับ ก็ไปเอาลิงก์กระเป๋า Faucet Pay มาใส่กันนะครับ ก็เสร็จปุ๊บพอเข้ามาหน้านี้ เราก็เลื่อนมาหาตรงนี้ครับ ฝากเงิน Deposit ตรงนี้นะครับ พอเสร็จปุ๊บ เราก็เข้ามาหาเหรียญ USDT นะครับ นี่นะครับ USDT เราก็ก๊อปตรงนี้ไปเลยครับ เช็ค สาม ตัวหน้าแล้วก็ สาม ตัวท้ายแล้วก็ Copy ไปได้เลย แล้วก็กลับมาที่เว็บนะครับ พอเสร็จปั๊บเราก็มาเอาลิงก์มาใส่เอาลิงก์กระเป๋ามาใส่ตรงนี้นะครับ เช็ค สาม ตัวหน้า แล้วก็ สาม ตัวท้ายนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นี่ครับเข้าสู่ระบบ พอเรากดเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บ สักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เราก็มากดตรงที่คำว่าดำเนินการต่อนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็แก้ captcha ตรงนี้ไปเลย อาร์ อี แอล แล้วก็ไปหานะครับ อาร์ อี แอล อาร์ อี แอล อาร์ อี แอล อันนี้นะครับ แล้วก็ พี อาร์ ไอ นี่อันนี้ แล้วก็ อาร์ โอ เอ็ม อันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ เสร็จปุ๊บเรากด recaptcha ตรงนี้ไปเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็เลื่อนลงมาคำว่าตรวจสอบข้างล่างนะครับ พอเสร็จปุ๊บเขาก็จะเด้งมาหน้านี้ ให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อดำเนินการต่อ เสร็จปุ๊บเราก็เลือก captcha ตรงนี้นะครับ รถแทรกเตอร์ ปั๊บ แล้วกดยืนยันไปเลยครับ เสร็จปุ๊บก็รอตรงนี้อีก ห้า วินาทีนะครับ โอเค ก็รอสักครู่นะครับ พอเสร็จปุ๊บเรากดรับลิงก์ไปเลย ถ้าเด้งขึ้นมางี้จะเป็นโฆษณานะครับ แล้วกดออกไปแล้วกดรับลิงก์ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ก็เสร็จปุ๊บเรากดรอลิงก์สักครู่ อ่า เสร็จแล้วเขาบอกว่า สี่หมื่น ซาโตชิ เข้าไปยัง Faucet บัญชี Faucet Pay ของคุณแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเหรียญเข้าหรือยัง พอเสร็จปุ๊บเรากดกลับมาหน้านี้ พอกดกลับมาปั๊บเราก็เลื่อนลงมานี่นะครับ เหรียญเข้าแล้วนะครับ USDT สี่หมื่น USDT Satoshi นะครับ สี่หมื่น Satoshi USDT นะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอยากแอดจะนี่นะครับ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็เว็บนี้ก็มีให้เคลมหลายเหรียญมากเลยนี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ ข้างบนถ้าเราจะเคลมได้ตามนี้เลย ก็รออีกห้านาทีนะครับ ถึงจะมาเคลมได้อีกรอบนึง เคลมได้นี่นะครับ เขาจะมีเวลาบอกของแอดเหลืออีกสี่นาที นี่นะครับ สี่นาทีหน่อยๆ ก็มาเคลมได้อีกทีนึง ก็ทำได้น่าจะไม่มีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ไม่เห็นมีขึ้นบอก ก็นี่จะเป็นรอยรายชื่อลิงก์กระเป๋าของเพื่อนๆที่เคยที่เขาทำกันอยู่แล้วถอนออกไปนะครับ นี่ตามนี้เลย ก็มีคนทำเยอะรีบมาทำกันนะครับ ก็ถ้าใครสนใจอาจจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็วันนี้แอดก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ